สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel เก่งจริงน้องโอ๋ชื่นชมนิโคทำนายอนาคตมีโอกาสไปถึงแชมป์โลก ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง @pk24 ครบจบทุกความมัน พักยก 24 แม้จะพ่ายน็อกอย่างน่าเสียดาย แต่น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยแสดงสปิริตออกปากชื่นชมนิโค คาร์ริลโล ที่ให้เกียรติและมีฝีมือไม่ธรรมดา ซึ่งน่าจะมีโอกาสไปไกลถึงแชมป์โลก น้องโอ๋ ฮาม่ามวยไทยนักชกขวัญใจชาวไทยวัย 37 ปี ดีกรีอดีตแชมป์โลกวันมวยไทย รุ่นแบนตัมเวท 135-145 ปอนด์หวนกลับมาขึ้นสังเวียนหวังเก็บชัยชนะ เพื่อขอคว้าสิทธิ์ทวงบัลลังก์กลับคืน แต่ไม่เป็นผลสำเร็จ หลังพลาดท่าโดนนิโค คาร์ริลโล นักชกรุ่นน้องวัย 25 ปีจากสกอตแลนด์ ฟันศอกเอาชนะน็อกไปในยกที่ 2 ในศึกใหญ่ส่งท้ายปีวันลุมพินี 46 เมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา โดยรูปเกมในยกแรกนั้นเป็นน้องโอ๋ที่สามารถกุมสถานการณ์เอาไว้ได้อย่างหมดจด หลังวางแผนมาเตะขาเล่นงานจนนิโคถึงกับเดินกะเผลก แต่เพราะการที่ไม่สามารถปิดเกมได้ จึงกลายให้จอมบู๊จากสกอตแลนด์เอาคืนแบบจัดเต็มในยกที่ 2 และเป็นฝ่ายพ่ายน็อกเป็นไฟต์ที่ 2 ติดต่อกันอย่างน่าเสียดายแม้จะตกเป็นฝ่ายพ่ายแพ้หลังจบเกมน้องโอ๋ได้กล่าวชื่นชมและแสดงความเคารพต่อนิโคอย่างน่าประทับใจ ก่อนที่ทั้งสองจะสวมกอดซึ่งกันและกัน จนกลายเป็นภาพความน่าประทับใจสู่สายตาแฟนมวยทั่วโลก ซึ่งน้องโอ๋ได้กล่าวเปิดใจถึงนักชกรุ่นน้องรายนี้ นิโคเป็นเด็กที่รู้จักความเคารพ เขาเป็นนักชกที่นิสัยดีมากคนหนึ่ง เขามักจะพูดให้กับผมตลอด เพราะตอนเขาเริ่มหัดมวย เขาก็ดูผมชกประจำ ตอนที่เขาก้มลงกราบผมบนเวที ผมก็บอกเขาไปว่านิสัยดีมาก และผมก็เคารพเขาเช่นกันครับ และถ้าถามผมว่าเด็กคนนี้จะไปไกลถึงแชมป์โลกได้ไหม ผมคิดว่ามีโอกาสครับ เพราะอาวุธของเขาหนักจริงๆ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ที่ตัวของเขาเองครับ ว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ไหม ผมในวัย 37 ปี ขอยืนยันตรงนี้เลยว่าจะยังสู้ต่ออย่างแน่นอน ร่างกายผมยังไหว และใจผมยังอยากชก ยังกระหายชัยชนะ ผมอยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจผมมาโดยตลอด ขอบคุณทีมงานทุกคนที่ช่วยฝึกซ้อมให้ผมมาโดยตลอด ผมจะยังสู้ต่อแน่นอน เป้าหมายเดียวของผมคือการกลับมาทวงแชมป์โลก มันอาจจะยากไปหน่อย แต่ก็จะพยายามเต็มที่ แล้วเจอกันในไฟต์หน้า ฉันจะกลับมาครับ ติดตามข่าวสารและความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ